Action.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกับผมนายณัฐวงศ์ศรีชัยชนะครับ
ครับผมนายชลาชัยปทุมชาติครับ
ดิฉันมนต์ศรีชา สินธพประชากุลค่ะ
ครับผมวันนี้พวกเราเป็นตัวแทน
ครับ
ในการ
คัดเลือก
สาธิตวิธีการคัดน้องมาค่าย
จะเป็นหมอของเรานะครับ
อยากเป็นหมอครั้งที่ 16 นะครับ
ครับ
ก็ด้านขวามือของผมนะครับ พี่ไออีนะครับ ก็วันนี้มา ในตำแหน่ง
ครับคพอครับ
ครับผมกพอ ย่อมาจาก
กรรมการคัดเลือกเพื่อเอามาค่ายอยากเป็นหมอครับ
ครับผม ก็ขอเชิญกรรมการนะครับ ประจำที่ครับ
ครับ โอเคครับพี่เป๊กครับงั้น
เราสองคนก็
เรา
ขอชี้แจงก่อนแล้วกันนะครับ
ชี้แจงถึงการคัดเลือกนะครับ หนักใจครับ
หนักใจจริงๆครับ
ครับ
คือสำหรับใบสมัครนะครับ ผู้สมัครทุกท่านที่ส่งใบสมัครมาจะได้รับรหัส
ครับ ครับ รหัสประจำตรงใบสมัครนะครับ เป็น M
M
0 แล้วก็ XXX นะครับ
ครับ3ตัวท้ายเป็น XXX
รหัสนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราจะนำรหัสนั้นนะครับมา
มาคัดเลือกกันต่อไปนะครับ
คัดเลือกกันต่อไปครับ
ก็ ลำบากใจนะครับที่ฉลาดชายครับ
ใช่ครับเพราะว่าใบสมัครใช่ไหมครับพี่เป๊กถึง 989 ใบใช่ไหมครับ
989 ใบ
ต้องมาเหลืออยู่ในจำนวนจำกัดใช่ไหมครับพี่เป๊ก
ใช่ครับ
ถึงจะ
แล้วซึ่งการเกณฑ์การคัดเลือกปีนี้นี่ เรียกได้ว่า ลำบากใจจริงๆ
ใช่
เพราะว่า คือผู้สมัครทั้ง 989 คนเนี่ย
ครับ
เขียนคำตอบมาได้
เขียนด้วยใจครับน้องทุกคนเขียน
เขียนด้วยใจมากพวกเรานี้คัดกันแล้ว
ที่ ใช่ครับ
ตัดไม่ลงสักคนเลยครับ
ประธานค่ายครับก็เลย
ก็เลยประชุมกันมานะครับ ก็ได้นโยบายสรุปมาว่า
เราต้องมีการคัดเลือก
แบบที่มีความยุติธรรม
ครับก็คือแบบไหนครับพี่เป๊ก
กับทุกคน เราจะคัดเลือกกันโดยวิธีการสุ่มนะครับ
ครับ
โดยวิธีสากลนะครับ
ใช่ครับ
ให้ผล ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันนะครับผม
ครับ โดย หมายเลขนะครับ อยู่ใน กล่องใบนี้นะครับ
กล่องนี้เดี๋ยวเราจะนี่เป็นการสาธิตนะครับ เราจะ สาธิตว่าเราจะหยิบ
ทำการ ครับ
ครับผม
มาแล้วครับ
หมายเลข3ตัวท้าย XXX นะครับ หมายเลขแรก
ครับ ได้แก่หมายเลข M M9 ครับ M9 ครับ
ครับผม ออกมาแล้วนะครับหมายเลขแรก
จบนะครับ 9 ครับ
หมายเลข9นะครับ ขั้นตอนจริงๆเราก็เป็นอย่างนี้นะครับผมโปร่งใสตรวจสอบได้แน่นอนครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเอาใบนี้ใส่คืนไปที่เดิมนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผู้สมัคร 989 คนเหลือแค่100 คนแล้วนะครับ
ครับใช่ครับ
หมายที่2นะครับ
ได้แก่
หมายเลข3ครับ
M93 ครับ
M93 นะครับ
ครับพี่เป๊ก
ตอนนี้จาก100 คน
ผู้สมัครยืนยัน 10 คนครับ
เหลือแค่10 คนเท่านั้นนะครับ
สุดท้ายนะครับ
หมายเลขสุดท้ายนะครับ หมายเลข6ครับ
M936 ครับ
ยินดีกับผู้สมัครหมายเลข M936 นะครับ
M936
ที่ได้เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของค่ายนี้นะครับ
ใช่หมอนะครับ
หลังจากนั้นเราก็จะทำการจับฉลากอย่างนี้วนไปเรื่อยๆคัดจาก110และเหลือ1คนนะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องที่
น้องทุกคนนะครับที่ส่งใบสมัครเข้ามานะครับทางเราก็ อัดใจใช่ไหมพี่เป๊กแต่ก็ต้องทำเช่นนี้นะครับ
อึดอัดใจมากเลยครับ
ครับ
ครับถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับมีอะไรอยากฝากไหมครับ
ก็ทั้งหมดที่เราทำมาใช่ไหมครับพี่เป๊ก
ใช่ครับทั้งหมดที่ทำมาตั้งแต่เริ่มเนี่ย
เรา
ล้อเล่นล้อเล่นล้อ เล่น ตกใจละสิใจหายละตู
ตุ้ม ใจหายใช่ไหมล่ะเด็กๆก็ว่าไปใช่ไหม
ใครไปทำงี้น่าเกลียด
ใครทำอย่างนี้กับเด็กๆโอ้โหใจดำ
ทำได้ยังไงมันบ้าไปแล้วให้ตายเถอะ
โลกนะ
ให้ตายเถอะ โอเค อยากรู้แม่จริงๆก็ทำยังไงอ่ะ
อยากรู้หรือเปล่า
อยากรู้รอดูคลิปหน้านะครับ
ถ้าอยากดู ใช่ครับอีกกี่วันพี่เป๊ก3 วัน
3 วัน
งั้นอีก3วันเจอกันเด็กๆใช่ครับ
เจอกันว่าคัดยังไง ตอนนี้ก็ขอบคุณกรรมการพิเศษด้วยนะครับกพอ.กรรมการคัดเลือกเพื่อเอามาขาย ตำแหน่งนี้คิดได้ยังไง
ใช่ครับคิดได้ไงครับกพอ อ่ะพี่เป๊กน้องงั้นอีก3วันเจอกัน
โอเคครับ 3 วันเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ